เม้นก่อน
เข้านอน
สวัสดีครับ
ได้ดูสักที
แล้วเป็นไงแล้วคืออันนี้คืออะไร
ก็คือทุกคนเมื่อเช้าเราไปแสดงความยินดีกับคุณอาซีมา Congratulation และคือ MV ปล่อย 11 โมงแล้วคือแบบหน้าอยู่หน้าคณะมึงกูหวีดไม่ได้
เนี่ยก็คือว่าพอกลับมาถึงห้องปุ๊บอะจัดของแล้วก็วาง
จับมันนั่ง
ยังไม่ได้ถอดชุดเลย
จับมันนั่งตรงนี้ก่อนแล้วก็คือไปดู
ว้าว
ผมสั้นแล้วหนึ่งนั่งรถแล้วหนึ่ง
영원한 밤 창 없는 방에 우리를 가둔 love.
กินอันเวนที่วันเนาะ
What can we say? 매번 아파도 외치는 love.
โอ้
แวะ
เฮ้ย
ผู้ชายใครอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้ สวยมาก
ลาเวนเดอร์แล้วหนึ่ง เฮ้ยผู้ชายคนเดียวกันเหรอ
อุ้ยเขาใช้ผู้ชายคนเดียวกันเหรอ เออ เลิศ อุ้ยท่าเลิศมาก
เพลงเหมือนเพลงพลังหญิงอะมึงเพลงเพื่อนหญิงอะ
เออ
ถ้าประท้วงค่ะ
อุ้ยผมสีดีเจนนี่สวยมาก อ้าวยืมคอจากเทเชอร์มาปะเนี่ย อุ้ย
เฮ้ย
รักษาตัวเองนี่เหรอ
Love is a drug that I quit. No doctor could help when I'm lost.
ผู้ชายคนเดียวกันจริงๆด้วยอ่ะ
beat มัน drop ลงมาแล้วอะ
โอ้ยตาม่วงสวยมากตาม่วงสวยมาก
พี่วิ่งไปไหนอ่ะ
โอ้โหอยู่ดีก็วิ่งอ่ะเออชอบชอบ อุ้ย
ชุดเกลียดชุดแห่ปลา เกลียดชุดแห่ปลา
เอา ล่าสุดเอาของมาปาเล่น
อุ้ยสีผมลิสสวยมากเลยอะเมื่อกี้
ดีมาก
เฮ้ยดีว่ะ
ปรับป๊อปคอร์นแล้วหนึ่ง เอาจริงนะบล็อกตาพี่จีซูนี่คือรอดนะแต่กูแต่งไม่รอดนะ อุ้ย
โอ้ย
สาสี
โอ้ยน้ำตาเป็นเม็ด
เออเนาะเออ
โอ้
คุณพี่จีซูเขาคราวที่แล้วเขามากับไฟนี่เขามากับน้ำนะมึง
ว้าว
อุ้ยเธอชอบเซตนี้ว่ะมึง โอ้ย Natural Girl อ่ะ
โอ้ยดีอ่ะ ว้าว
ซิกา
หุยชุดมีไฟติดด้วย
โอ้ยดี
เป็นเพลงที่
โอ้ ย
เพลงเพื่อนหญิงเพลงพลังหญิงเพลง
โอ้ยโอ้ชอบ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 
เฮ้ ย
มันให้ความรู้สึกแบบว่าถึงมันจะเศร้าแต่ว่าหลังๆเขาก็แบบ
ชอบ
เออเออเออ
เออกูไม่สนใจแล้วกูแบบเออแบบลันลา
ไม่สนใจแบบว่า เออ feel นั้น
ไม่รู้ว่าพูดไม่ถูกแต่อย่างนั้นนะ feel นั้นนะ
เลิศอะแกปังมากเลยอะ
พูดไม่ถูก
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งขอดูอีกรอบหนึ่งนะครับขอดูอีกรอบหนึ่ง
ขอดูแบบละเอียดละเอียด เปิดมาก็คือมิตรภาพ4คนนะคะ
อืม
พี่จีซูเนี่ย
영원한 밤 창문 없는 방에 우릴 가둔 love.
เปิดด้วยเจนนี่จ้า
ซื้อรถมาทำลายล้างเหมือนเดิม
เราจะทะเลาะ
แต่เมื่อกี้ก็คือเจนนี่ทะเลาะกับผู้ชายบนรถ
Can we say 매번
เว้ยแล้วขับรถด้วยนะตอนทะเลาะ
โอ้ยดอกไม้ฟาด
다치고 망가 져도
โอ้ยชอบเนี่ยเนี่ย
อันเนี้ยอ๋อ
ทางใต้นะมี
เออเขามีแต้มไฝนะจ๊ะแต้มไฝ
เฮ้ย
ดีว่ะ
หน้าอกผู้ชายรอยสัก รอยสัก
มึงสังเกตยันข้างใน
มึงก็ดู โอ้เขาสักหน้าอกเลยเหรอคืออะไรอ่ะ แต่ว่าผู้ชายเขาบอกว่าพระเอก MV อ่ะชื่อลอเรน
อ่า
เหมือนเป็นโปรดิวเซอร์คนหนึ่งของค่าย YG
เอาเหรอ
ใช่
ไปรู้อะไรมาไหนพูดสิ
ไม่รู้อะไรมาไหนพูดสิ
ฮะ
ไหนพูดสิ
ก็เหมือนเป็นก็ตามที่อ่านมาไงเขาบอกว่าเป็นโปรดิวเซอร์คนหนึ่งของค่าย
อ่า
YG อายุ25เองมั้ง
อ๋อ
เขาหล่อมากได้ตาม IG เขาอยู่ครับ
เอาจริงเหรอ
Lawrence is Alone
แล้ว blackpink เคยมีผู้ชายมาอยู่ใน MV ได้ยัง
มี Playing with Fire แต่ว่าตอนนั้นเราไม่เห็นหน้าผู้ชายแต่ว่าอันนี้เรา
เพลงอะไร
อืม
เห็นหน้าผู้ชาย
อ่า
นี่คือเล่าต่อไปเนี่ย
ฮะอ่า
อ่า
อ่า
뭘 믿고 버티는 거야.
เนี่ย
어차피 떠나면
อุ๊ยนี่ไง
โอ้ยชุด
새로 미워하게 될걸. 끝장 을 보
ลิซ่าดูแซ่บ
จะส่งอะไร
기
ขึ้นมาก
끝 낼 순 없
ขนาดนั้นนะ
<laughs> ห่วงน้องเหรอห่วงน้อง
어. 기다린 것처
ดูดิ
ลูกสาว
โอ้โหพี่สวยมาก
โอ้ยอันนี้สวยมากอันนี้เมื่อกี้คือแบบว่าเหมือนนาฬิกาที่แบบปกตินาฬิกาทรายมันคือหมดเวลาไปแล้วแต่เมื่อกี้มันเหมือนแบบมันย้อนกลับขึ้นมาปะเวลามันแบบเหมือนแบบว่าฉันเสียดายเวลาที่มันเสียไปอะไรอย่างเงี้ยปะใช้นาฬิกาทรายเป็นการสื่ออะไรอย่างเงี้ย
มันแตกออกมาไม่ใช่เหรอ
มันแตกแต่ปกติอะถ้ามันแตกอะมันต้องไหลลงแต่เนี้ยมันเหมือนไหลกลับขึ้นไป
But I don't care, do it over and over. 내 세상 속에 너만
โรเซ่จะพังกีตาร์เหรอ
ฟังกีตาร์ด้วย โอ
เนี่ยท่าแบบเลิศอ่ะ
้ ย
ซาลังแกซูอับซอ พวกเราคือ Lovesick Girls
ท่าดูมีอ้าวเหมือนโซโล่เลยอ่ะ ป้ายนั้นปะเห็นป้ายนั้นปะมันเขียนว่า no exit คือไม่มีทางออก
อื
Die
ปกติป้ายแดงอันนั้นนะมันต้องเขียน
ม
exit ที่แปลว่าทางออกไปใช่ปะ
อ่า
อืม
แต่นี้มันเปลี่ยนเป็นแบบ no exit คือไม่มีทางออก
มีคำว่า die
มีคำว่าได้มีคำว่าบวชป่ะ
alone
born ที่แปลว่าเกิดปะ
อ่
เกิด
born and
า
แจะ
die เกิดและตาย
ก็อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเอ้
อุ้ยเกิดและตายแล้วอยู่คนเดียวอ๋อ
ย
คือบอกว่า
ก็จริงๆก็คือแบบเราไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีใครก็ได้
อืม
ถึงฉันเกิดมาฉันก็คนเดียวฉันตายมาฉันก็อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่เกิดมาออกมาจากช่องคลอดแม่ก็ออกมาคนเดียว
คนเดียวแต่บางคนอาจจะมาออกมาคู่
อืม
<laughs> เป็นลูกแฝด
อันเนี้ยจริงๆ blackpink ปกติแล้วอะสีไฟปกติที่สังเกต blackpink ว่าจะเป็นชมพูดำแล้วก็เป็นเหลืองแต่ว่าครั้งเนี้ยเหมือนใส่สีน้ำเงินเข้ามา
อืม อืม
เหมือนปกติ blackpink ไม่ค่อยมีสีน้ำเงินอะแต่นี่มันเหมือนใส่สีน้ำเงินขึ้นมาไม่รู้ว่ามันอาจจะหมายถึง
ใช่ ใช่
dark หรือว่า dark ความมืดๆทนทนทนหน่อยหรือเปล่ามนมนหน่อย
อ่า อ่า
โอ้ยเพิ่งเห็นแล้วก็พื้นก็คือทำให้เปียก ก็อาจจะตั้งใจว่าแบบสะท้อนแบบเงาอีกคำข้างบนอะ
อื มอืมอืม
เออ อ๋อรถคันนั้นก็คือรถที่ตอนเปิดเรื่อง
โอ้โห
ก็คือนั่งร้านเนี้ยนั่งร้านเทเชอร์
<laughs>
ก็แต่ท่าเต้นดีเนาะ
จริง
No love letters, no
โอ้โห เนี่ย
เนี่ย
ซื้อรถมาทำลายล้าง
love,
ชุดมันติดไฟแล้วนะชุดลิซ่าติดไฟเห็นป่ะวิบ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 
better left alone. Didn't wanna be a princess, I'm priceless.
อื ม
A prince
ฉันต้องการจะเป็นเจ้าหญิงอะ I wanna be princess
Love is a drug that I quit. No doctor could
โอ้ยตุ๊กตานี่
잠깐일지도
อืม
โอ้ยนี่ไงเขาทำ
โอ้ยใครทำน้องแชง
ชอบท่าวิ่งนี้มากอะ
แต่
วิ่งแบบเออ
ว่า move on อันเนี้ยการ move on
เออ เลิศอันนี้เลิศ
โอ้ชอบ
นี่เริ่มไปด้วยกันไปทั้งหมด4 คนแล้วนะเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยทำเมื่อกี้
ทำไม
เมื่อกี้ทำลิซ่า
come on แบบว่า
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นคืออะไรอ่ะ
เหมือนเข้าร้านสะดวกซื้อ
ลิซ่า เนี่ยอันเนี้ยเมื่อกี้
อ๋อเปิดไฟ
อ๋อใช่ใช่คำว่าวีซ่า
ไม่ใช่ เป็นลิซ่า
เป็นคำว่าลิซ่าปกติวีซ่ามันต้องเป็นตัว
อ๋อ
เออ
VISA
คือหนึ่งวิอะมึงจริงๆแบบ
แต่อ๋อใช่เห็นแล้ว
เขารายละเอียดเขาแบบเก็บแบบเยอะมากที่เรา
อืม
เออคือแบบ
ชอบ
global ไงวีซ่ามันวีซ่ามัน global ก็ลิซ่าก็ global เหมือนกันเอ
global ใช่ลิซ่ามัน global
ก็อย่างที่เขาบอ
เออ
อ
กว่าความสวยเขาอ่ะเขาก็คือโมนาลิซาในแบบลิซ่าในเพลงที่แล้วไงที่เป็นเนื้อ
โอ้ย
เหมือนเพลงในไอศครีมอะที่แบบว่า
เพลงอ่ะ เออ
เออ
moving like the visa Mona Lisa can Lisa
ใช่ อื ม
หรือเขาอาจจะสื่อว่าความสวยที่แบบว่าใช้จ่ายทั้งโลกก็ไม่หมดอะไรเงี้ยเออแบบไม่มีทางหมดเลย
เออ เออ
แต่จะเกลียดความ <laughs> เปิดไฟ <laughs> เอามันก็คือเป็นสวิตช์ไฟในเมื่อก่อน
เออเลิศนะเลิศเลิศเลิศ
นี่นางมากันเป็น4 คนแล้วนะคะก็คือต้องการที่จะ move on ทำลายล้างโลก
ชุดสวยมาก
จริง
อ๋อ Born to be Loved
เมือง ดาวแสงงามแสงเดือน <laughs> ถ้าลำเมื่อกี้ เห็นปะ โอ้ยิงหัวใจจ้ะ
사랑은 slipping and falling, 사랑은 killing your darling. 아프다 아물면 또 탄 탄 이 겁없는 떨림
โอ้ยน้ำตา
หรือมันเพลง move on แน่ๆเลยอ่ะ
ฉากนี้ดีมาก
나를 불쌍해하는 네가 내 눈엔 더
Nothing หรอ
ไม่สนใจหีแตกเลยแล้วก็ <laughs> ก็คือไปเลยผู้ชายช่างมันอุ๊ยเสร็จทาง ดีอ่ะ
모두 결국 떠나가고
แล้วแม่เราไม่เคยเห็นเพลง blackpink เป็นแนวนี้เลยนะ ปะ
เมื่อกี้แอบเห็น accessory ของทุกคนอะสร้อยคออะจะเป็นสร้อยจะเป็นโซ่บ้างแล้วก็เป็นกุญแจบ้าง
เหมือนที่ถูกล่ามถูก
เป็นโซ่อะไรเงี้ยเป็นหนามด้วยมี
คือเอาจริงเหมือนเราได้พยายาม
อืม
move on เท่าไหร่มันก็ยังติดอยู่ในภวังค์
ใช่เออ
อืม
ปะ
ใช่จริง
아프고 또 아파도 But we're still looking for love.
ชอบ
แต่ฉันก็
อืม
อีกหนึ่ง
ยังคง still walking for love
ฉันก็ยังรอความรักความรักมันคือการวนลูปไงทายที่สุดพอเจ็บวันหนึ่งก็ต้องกลับมามีรักใหม่อีกอยู่ดี
อื้ม
อืมแล้วก็หนีพ้นความรักไม่ได้
อืม อืมก็ We are the lovesick girl ก็ยังไงก็ต้องเจอรักป่วยๆสักวันหนึ่ง
ดีค่ะ
เออ อันนี้ก็จบอย่างจบแล้ว
จบแล้วเพลงดีมากอ่ะ
จบแล้ว มึงกูชอบกูชอบ
ชอบ
กูชอบความแบบ คือมันฟังสบายอะ
ใช่
แต่ว่า <laughs> ความแต่
อืมแต่มันยังมีความเป็น blackpink
ใช
อ่า
อันเนี้ยคือไม่เหมือนกับไอศครีมไอศครีมคือตัดความเป็น
่ เออเออเออ
blackpink ไปเลยแต่ว่าอันเนี้ยมีความเป็น
อืม
blackpink แต่ฟังสบายมากขึ้น
ฟังสบายจริง
แล้วก็ท่าเต้นดูไม่ได้หนัก
แต่ฉันว่ากลิ่นอายมันยังมีความ to any มันไม่ใช่มันไม่ใช่มีความมัน
อ่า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 
To any อ่ะ
เหมือนเค
อ่า
ยได้ยินเออเคยเกิดขึ้นมาก่อน
เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อืม
เคยมีมาก่อนก็แนว YG อ่ะ
เหมือน เออมันเป็นลายเส้น
แนว YG
YG
อ่ะมันเป็นแบบเออแต่มันก็มีความเป็น
ลายเส้น
blackpink ที่แบบว่าแสดงออกมาจากคำร้องเนื้อร้อง
อ่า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 
อื
อะไรอย่างเงี้ยที่
อ่า
ม
แบบมันดูกากันขึ้น
อ่า ฉันนึกถึงเพลงอะไรว่าฉันนึกถึงเพลง Go Away Go Away ของ 21
อ่า
เติร์ด
Go Go Away เอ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  Go Away อ่ะต้องไปหาฟังกับ
อ่าเหมือนเลย
มันฟังระเบิดใจกูมากเลยอ่ะชอบมาก
อืม
มึง
ชอบมาก
มึงคือมันเป็นเพลงพลังเพื่อนหญิงอะ
เออ
ไม่รู้ว่ามันแบบมันเป็นเพลงเหมือนฟังแล้วมันฮึกเหิมใจแบบว่าสมมติอ่ย่างกูแบบกูป่วยๆอย่างเงี้ยเนี่ย
เนาะ ใช ใช่
<laughs> อย่างกูป่วยๆอย่างเงี้ยเออกูฟังแล้วมันกูมีพลัง
อ่า
กูอยากออกไปทำอะไรเพื่อตัวเองอะ
ใช่ใช่ฟังแล้วฮึกเหิมมาก
อย่างเออมันพูดไม่ถูก
แต่ชอบ ท่อนจบนะที่เขาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วยังไงเราต้องกลับมามีความรักอีกอยู่ดี
อืม
อืม
คือ
บอกเคน
มันก็เหมือนกับเรื่องความอกหักอ่ะเป็นวงจรว่าเราเจ็บปวดแค่ไหนท้ายที่สุดคนเรามันก็ต้องมีความรักอ่ะเออถ้าอยากจะรักก็ต้องรู้จักพร้อมที่จะผิดหวังอืม
อืม อืม อยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจ
เสียใจ
ชอบ
เดี๋ยวส่งไปให้ลิศดูเลยว่าชอบขนาดไหน
<laughs> แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงที่เหลือนะฮะ
เกลียดฉันเกลียดมากตอนที่ว่าครั้งที่แล้วที่คือส่งลิงก์ไปให้ลิดดูแล้วคือแบบถาม
ใช่ไหม
ขำมาก
ว่ากูอายไหม
เออมึงน้องแล้วน้องเห็นกูอะ
แล้วน้องตอบมาว่าอะไรนะหลังจากได้ดูคลิปครั้งที่แล้วอะ
ฮะ น้องชอบชอบ
ชอบใช่ไหม
ชอบ
ชอบชอบชอบแบบตลกดีอะไร
เขินเหมือนกันนะมึงเขินเหมือนกันนะ
อืม วันนี้พี่เลยใส่ผมมาเพื่อลิศเลย พี่อยากเห็นลิศผมยาวเพิ่มมากขึ้น อยากเห็นลิศผมยาวอีก
เขาใส่วิกไหมอันนี้ลิเขาใส่วิกปะ
อันนี้ไม่ได้ใส่ครับอันนี้ย้อมแบบย้อมจริงเลย
อันนี้ผมจริง
จริง
อุ้ย
ข้างหลัง
ปะ
ยอมจริง
ใช่ย้อม
ยอม
เลยใช่ไหม
จริงเลยกัดจริงใช่ย้อมจริง
จริงเหรอ ว้าว
ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะเห็นว่าลิศแบบอยากผมยาวคือว่าลิศแบบว่ากัดจะพูดได้ปะวะ
เลิศ อะไรเหรอ
ผม เปลี่ยนสไตล์ก็น่ารักไปอีกแบบนึงกู
เออเออพูดได้
ผมพอผมสั้นก็แบบน่ารักมันแบบมีความแบบโตขึ้นอ่ะเพราะว่าเหมือนกับเพลง blackpink มันเริ่มโตขึ้นแล้วอะหลังจากที่เราเคยฟังมันแรกๆมันแบบมันยังมีความเป็นเด็กๆอะซ่าๆกันตอนนี้มันมีความแบบ
อ่า ใช่ บูมได้ยะอะไรอะเออ เออ
ชีวิต
ใช่
แบบเป็นหญิงที่โตขึ้นมันพูดไม่ถูกอะมัน
ใช่ จากเด็กมัธยมปลายตอนนี้ก็เป็นพี่ปีสี่แล้ว lovesick
ถูกต้อง มันเหมือนนะคะ
เออ comeback หน้าก็จะมีมหกรรมแห่งชาติอีกใช่ปะ
ก็
แล้วจะมีคงแขกอะไรไปนะคะ
อีกประมาณ2 ปี <laughs> ที่จะ comeback
แกง YG เหรอมึงแกงมึงหรือมึงแกงใคร
<laughs> ก็นี่ปล่อยมาถี่มากอ่ะ
แต่นี่คือมีไปกี่เพลง8เพลงนี่
ก็อีก 2 ปี
อุ๊ยอาจจะเป็นโซโล่ใกล้ๆนี้อาจจะเป็นโซโล่ใครมาก่อนหรือเปล่า
โอ้ยหลายเพลงแล้วใช่ใช่ อ่า
อุ๊ยคุณไปรู้อะไรมาหรือเปล่า
อุ๊ปส์ กูวงในมากมั้ง <laughs> ก็ทุกอย่างที่ทุกคนรู้อาจจะมีโซโล่รอมาเราก็รอคอยเหมือนกันตามเราก็รอตามข่าวอยู่
ใช่
เนาะเต้เนาะ
เออ
ใช่
<laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันมหกรรมแห่งชาติรอบ
มันจะไม่น่าสงสัยจนมึงหันไปบอกว่านอเต้น้อยอย่างเงี้ยก็ฝากติดแท็กเม้นก่อนเข้านอน X Blackpink แล้วกันนะครับพูดคุยกันบนแท็กนั้นนะครับดู
เอก blackpink ค่ะ
MV เพลงนี้ครั้งแรกรู้สึกไงบ้างเม้นบอกกันนะครับผมโอเควันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนครับผม
อยากสวยเหมือนทุกคนค่ะ
บ๊ายบายครับ
We are the lovesick girl
ซิกเกอร์ มันมีท่าเนี้ยท่าเนี้ยทำไงนะท่าเนี้ย
เออ
กูชอบท่อนเนี้ย
โอ้อย่างเงี้ย
one two
one one เอ้ย one two อีกป่ะ one two ปึ๊บ
แล้ว ก็หมุนอย่างงี้แล้วก็
ปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ
เฮ้ยทำไมเก่งขนาดนั้นน่ะ
จำ detail ได้
เอาจริงเนาะดูแป๊บๆแล้วก็จำได้เนาะ
ติดหูมาก
อ่ะจบคลิปยัง
<laughs>